สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง วิ่งมีคนรู้ตัวว่าอืมสงสัยแม่อัดคลิปอีกแล้วแน่เลยอะ วันนี้เอเดนน่าจะอารมณ์ดีนิดนึงเพราะว่า ได้ดูการ์ตูนตรงนี้ไข่วันนี้เอามาอัดคลิปตรงนี้นะคะอ่ะเอเดนเดี๋ยวให้แม่อัดคลิปก่อนนะลูกอันนี้เป็น energy ของคลิปต่อมาก็คือ ในพลังงาน Twin Flame เนาะมาดูกันว่า Twin Flame ในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรไข่ต้องบอกว่าไพ่บางอย่างตรงนี้และ energy บางอย่างที่ไข่สัมผัสจากหน้าไพ่ที่ไข่เปิดไว้ให้ตรงนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ต้องบอกว่ามีไพ่ซ้ำกับในคลิปที่ไข่เพิ่งลงไปล่าสุดด้วยคือคลิปที่เป็น soulmate ค่ะคือไม่น่าเชื่อว่าพลังงานบางอย่างลิงก์กัน คลิปของไข่หลายๆคลิปมักจะลิงก์กันเหมือนเป็นซีรีส์หรือเป็น story ที่มันแบบต่อเนื่อง มาดูพลังงานกันก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ให้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะทุกคนอ่ะก็จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมใครจะมีอ่าการดูดวงส่วนตัวด้วยกับการสั่งทำ wallpaper เสริมดวงนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นใครที่สนใจสั่ง wallpaper ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ใครที่อยากจะจองจองจองคิวดูดวงก็ทักมาที่ไลน์ของไข่หรือถ้าใครที่ทั้งจองคิวดูดวงแล้วก็ทั้งสั่ง wallpaper ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช อาร์ โอ แซด นะคะต้องขอความกรุณาว่าใครที่ add มาอย่างเช่น add มาแล้วจะคุยเรื่องอื่น add มาจะคอเรื่องอื่นหรือว่า add มาแบบว่า มีเจตนาที่ไม่ได้เป็นการพร้อมจองคิวดูดวงหรือไม่ได้พร้อมสั่งจองวอลเปเปอร์อย่าเพิ่ง add มาเอาให้แบบว่า หลายๆคนที่ add มาคือขอให้คุณพร้อมจริงๆและรวมถึงใครที่รอใครโอนให้อะไรแบบนี้ด้วยคือขอให้แบบพร้อมพร้อมพร้อมนิดนึงเออนะคะทีนี้ ใครก็จะแบบ เล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับคนหลายๆคนที่บางทียังงงว่าเอ้ยดูดวงคือแบบมันมีอะไรไงดูดวงของใครมันจะมีหลากหลายคือแบ่งเป็นสามแบบก็คือดูดวงด่วนหนึ่งเก้าเก้าดูดวงโปรหลักที่โปรทั้งเซตที่เป็นไพ่เยอะๆคุ้มๆคือเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าไปจนถึงโปรไม่อั้นหนึ่งสี่เก้าเก้าเลยมันมีหลายราคามากแต่มันจะเริ่มต้นโปรหลักอยู่ที่สามเก้าเก้าเพราะถามได้สามข้อได้ไพ่รวมสิบห้าใบที่เป็นไพ่ทาโร่สิบห้าใบแล้วก็ได้ไพ่รักที่เป็นไพ่ oracle ด้วยก็คือสามเซตคุ้มมากๆถ้าแบบถามเยอะขึ้นราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า หนึ่งสี่เก้าไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีโปรสองที่เป็นโปรสองความรู้สึกเป็นไพ่พิเศษโปรนี้จะหาดูยากในในการดูดวงทั่วไปจะหายากเออแล้วก็ไข่ก็จะแอบดูไพ่บางอย่างในโปรนี้ให้ด้วยซึ่งมันเป็นแบบ secret หรือเป็นสไตล์ของไข่ก็จะเป็นห้าเก้าซึ่งการสับก็จะต่างกันไปนะคะอ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรือว่าสั่ง wallpaper ก็ทักมา wallpaper ก็คือสำคัญมากเพราะว่า wallpaper ของไข่เนี่ยต้องบอกว่าราคานี้หายากมากๆราคา wallpaper ของไข่สองเก้าเก้าเท่านั้นซึ่งไข่จัดไพ่ให้ถึงห้าใบเยอะมากและที่สำคัญไข่แต่งไพ่ใส่ของแต่งใส่พลังงานบวกแบบไม่อั้นไม่ เขาเรียกว่าไม่กักเออหายากมากๆกับการแต่งไพ่ที่ใส่ของแต่งที่จะมีคนมาแต่งให้คุณเยอะๆๆและได้ราคานี้ เพราะจริงๆแล้ว artwork แบบพวกเนี้ยราคา wallpaper ที่เขาคิดกันแบบหลายๆที่แพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ทักมาเอาโอเคพลังงานในวันนี้นะไพ่นางฟ้ามาเริ่มที่ไพ่นี้ก่อน Energy ในวันนี้มี Heart to Heart Conversation มี Reconciliation แล้วก็มี Pay attention to the red flag พลังงานในกองไพ่มี Release your ex Finance and Career Separation Love yourself first พลังงานมี energy แบบนี้เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าพวกไพ่มันสอดคล้องกัน พวก twin flame บางท่านในคลิปนี้ ยังไงก็ยังเป็นคนที่ยังพลัดพรากกันอยู่ หรือเป็นคนที่รอ รอกลับมาหากัน รอกลับมาคืนดีกัน รอกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องได้ พลังงาน energy นี้ชัดมากไข่จะขอเน้นไพ่นี้นะ เพราะว่าคลิปล่าสุดที่ไข่เพิ่งลงไปอ่ะ มันมีไพ่นี้ขึ้นมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันแปลกมากที่ไพ่เนี้ยขึ้นมาอีกและที่สำคัญ ไพ่ในวันนี้ ไพ่ข้อความ ต้องบอกว่าไพ่ข้อความเนี่ย มี energy ที่มีไพ่ซ้ำด้วยค่ะ เออ มีไพ่ซ้ำด้วยแปลกมาก ไข่สับคนละวันกันนะ ไข่สับคนละวัน ไข่อัดคลิปคนละวันด้วย แล้วไม่ได้สับต่อเนื่องกัน เออ แต่พอมันเป็นวันต่อกันหรือเป็นอยู่ในช่วงใกล้ๆกัน ไพ่มันมีความเชื่อมโยงจริงๆอะแหละ ทีนี้ energy แบบเนี้ยมันมีพลังงานของ twin flame บางคู่ที่เป็นหมายให้กับว่าคู่รักบางคู่ที่แบบว่า มีการที่พยายามที่จะสื่อสารกัน หรือมีเหมือนคล้ายๆกับ การติดต่อ หรือเขาเรียกว่าการที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับ มีอะไรที่จะต้องสื่อสารหรือพูดคุยหรือติดต่อหรือว่าเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์หรือเหมือนคล้ายๆกับอ่า connect กัน มีมีอะไรที่แบบเปิดใจกันได้หรือมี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 ดวงบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า รอการเคลียร์หรือเปิดใจกับบางอย่าง เพราะมันมีไพ่ honestly discuss feeling อยู่ตรงนี้ คู่รักบางคู่อาจจะเป็นคู่ที่แบบสามารถมีโอกาสได้คุยกับใครมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็คือ มันยังไม่ถึงจุดที่สามารถที่จะ honestly discuss ก็คือ honestly discuss หมายถึง คนสองคนที่สามารถเปิดอกเปิดใจหรือคุยทุกอย่างแบบตรงไปตรงมาหรือเหมือนคล้ายๆกับว่า ไม่มีลับลมคมในนะ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะ หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องพูดตรงๆ ก็คือพูดกันเพราะอะไรไพ่ในวันนี้ไพ่นี้มันยังมาสอดคล้องกับไพ่นี้ด้วยคือ Pay attention to red flag พลังงาน energy นี้เป็นอีกเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ไข่สัมผัสได้ว่า คู่บางคู่เหมือนมีสถานการณ์บางอย่างที่ใครบางคนยังไม่สามารถพูดอะไรบางอย่างตรงๆกับอีกคนหนึ่งได้ ถึงแม้ว่าคู่บางคู่จะมีการติดต่อกันก็ตามนะคะ แต่เห็นได้ชัดว่าบางคู่ตรงเนี้ยยังขาดการติดต่ออยู่ด้วยสำหรับบางท่าน เพราะอะไรไพ่มี energy release your ex ด้วย Release your ex ในที่นี้มันเป็นบางคนที่พยายามที่จะเคลียร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือเคลียร์คนเก่าๆ หรือเคลียร์เรื่องเก่าๆหรืออีกในหนึ่งคือ Twin Flame ของพวกคุณบางท่านที่มีตัวละครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง Energy นี้ต้องเป็นการเคลียร์ ความรักอะ่ะ คือช่วงหลังสมัยเนี้ย บางทีเราจะเห็นในโซเชียลบางที ผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายสามคน ผู้ชายหนึ่งคนแต่งงานผู้หญิงสามคนแต่งงานผู้หญิงเก้าคนแปดคนอะไรแบบที่เห็นในโซเชียลแปลกๆในไทยอะเนาะซึ่ง เอาตรงนะ ความรักที่ถูกต้องอะ มันมีมากกว่าสองคนไม่ได้ เอาตรงเอาตามหลักแบบ เอาตามหลักจริยธรรมศีลธรรมหรือตามหลักมนุษย์เลยอะเออ <laughs> เพราะฉะนั้น พลังงานตรงนี้รักไหนที่มันมี energy ที่ตัวละครเยอะแยะมากมาย หรือมากกว่าเอ่อมากกว่าสอง สาม สี่ ห้า อะไรแบบเนี้ย พยายามที่จะต้องเคลียร์ ทีนี้ energy ของไพ่ในวันนี้นะคะ มาดูกัน ไพ่ใหญ่ในวันนี้ไม่ได้ขึ้นมาในไพ่หลัก แต่มีไพ่ขยายที่เป็นไพ่ใหญ่อยู่ใบหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ไพ่ใหญ่เด่นไหม ในชาร์ตวันนี้คลิปนี้ไม่เด่น อืม ไพ่ energy มีสิบเหรียญ มีห้าไม้เท้า มีหกถ้วยแล้วก็หกเหรียญ ไฮไลท์ที่ไข่เห็นในวันนี้แล้วมันเป็นไพ่ที่ไข่เห็นบ่อยๆในช่วงหลังๆนี้ด้วยอ่ะ คือไพ่นี้ ไพ่หกถ้วย ไข่จะบอกว่าพวก twin flame บางท่านเป็นพวกรักต่างวัยกับสอง เป็นพวกรักที่หมายถึงอย่างเช่น รักในอดีต รักวัยเด็ก รักอะไรก็ได้ที่มันเป็น past อะค่ะ energy แบบนี้เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่หมายถึงไพ่ twin flame ได้ด้วย แต่สิ่งสำคัญคือไข่จะบอกว่าในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานคนเก่าที่เป็น twin flame กัน พอไพ่คุณมี recon ขึ้นมา และเป็นไพ่ซ้ำกับในคลิป soulmate ที่เพิ่งอัดไปด้วย สิ่งที่สำคัญคือพลังงาน twin flame ของคู่รักบางท่านตรงนี้ มีพวกคู่บางคู่เป็นพวกคู่ครอบครัวด้วย หรือพวกคู่รักที่เกี่ยวพันหรืออะไรบางอย่างกับครอบครัว คู่รักบางคนอาจจะมีพลังงานที่รักกันดีแบบครอบครัวที่มีพลังงานที่ทุกอย่างโอเคราบรื่นไปเรื่อยๆอะไร แต่ energy ของคู่รักบางท่านแบบ twin flame บางคู่จะมีปัญหาที่มาจากความเกี่ยวพันในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขาหรือทั้งสองฝั่งได้ด้วย เช่นเดียวกัน อืม ทีนี้ใครจะบอกว่าคู่รักบางท่านในคลิปนี้ลึกๆแล้ว บางคู่มีความรักหรือมีความมั่นคงที่รอใครในใจตรงนี้มากๆเลย คือเหมือนคล้ายๆกับว่า bonding หรือสายสัมพันธ์สายใยความผูกพันมันมีคนตรงนี้ที่เหนียวมากๆเลย energy นี้ไพ่เนี้ยมันมีคู่รักที่มีความขัดแย้งกันแน่นอน คือไพ่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการทะเลาะร้ายแรงนะคะ แต่หมายถึงคู่รักที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอย หรือเหมือนคล้ายๆกับมีจุด conflict หรือมีจุดแบบว่า ที่ทำให้ทั้งสองคนไม่สามารถที่จะไปต่อหรือสานสัมพันธ์ในแบบคนรักได้ มันเลยเป็นไพ่พลังงานแบบนี้ที่ energy คู่บางคู่อ่ะ เป็นพวก twin flame ที่ รอการกลับมาแบบที่ทุกอย่างเสมอภาคหรือเป็น equal love equal love คือหมายถึงทุกอย่างที่มัน balance และเท่าเทียมกัน ทุกอย่างที่มันลงตัว ทั้งจังหวะ ทั้งความรู้สึก ทั้งการกระทำทุกๆอย่างเลย หลายๆอย่างที่มีสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่ารักที่ที่เป็นการให้ที่เหมือนคล้ายๆกับคนสองคนจะต้องรู้สึกหรือให้หรือทำให้ทั้งเขาเรียกทั้งคู่ พร้อมๆกันเออหรือไปในทางเดียวกัน Energy แบบนี้คือถ้าเป็นรักที่ดีอ่ะถ้าเป็นรักที่มั่นคงอ่ะมันเป็นรักที่มีพลังงานที่คู่บางคู่ถ้าเป็นรักที่ดีอะนะมันเป็นรักที่พอดีกันหมายให้กับว่าคนนี้ก็อยากจะทำให้คนเนี้ยหมายถึงว่าอย่างเช่นถ้าเป็นคู่รักก็คือตัวคุณอยากจะทำให้เขาแบบที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือเป็นอีกในหนึ่งคือตัวเขาก็อยากจะทำแบบนั้นให้คุณคือถ้าเป็นคู่รักที่ดีแล้วมีความผูกพันมันมี energy แบบนี้อยู่แต่พลังงานของบางท่านมันจะมีคู่รักที่มีปัญหากันที่มันยังขาดความ balance มากๆมันยังมีความขัดแย้งหรือมี conflict บางอย่างอาจจะมาจากปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยบุคคลที่สามหรือปัจจัยสิ่งอื่นๆได้ด้วยนี่นะคะ ไพ่ตรงนี้ในไพ่หลักไม่มีไพ่ใหญ่เลยทีนี้มาดูไพ่ขยายกันไพ่ขยายในวันนี้มี energy ของเซตแรกนะมีเด็กถือดาบแล้วก็ Magician พลังงานตรงนี้ใครจะบอกว่าคู่รักบางคู่เนี่ยเป็นพวกคู่ที่มีการส่องกันด้วย มีใครบางคนส่องใครมีใครบางคนที่ยังมีความสนอกสนใจใครโดยเฉพาะพวกคู่ที่ยังรอการ reconcile หรือรอการกลับมาคืนดีกัน Energy บางคู่รักตรงนี้โดยเฉพาะพวกคู่ที่เป็นครอบครัวบางท่านมีในเรื่องของการที่เกี่ยวพันในฉากของบุตร มีใครบางคนตรงนี้ที่ยังรอคนรักกลับมาแบบที่เหมือนคล้ายๆกับว่าอย่างเช่นคนที่เป็นคนสำคัญในครอบครัวหรืออย่างเช่นผู้หญิงบางคนรอผู้ชายกลับมา รอสามีกลับมาแล้วพลังงานบางท่านตรงนี้มีมีในลักษณะของพวกบุตรอะไรแบบนี้ด้วย ใครจะบอกว่าคู่รักบางท่านตรงนี้มันมีการอ่ารอจังหวะบางอย่างให้กลับมาหากันได้แต่คู่รักบางท่านตรงนี้จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่ามีจุดหรือดวงที่จะต้องแยกห่างกันก่อนแล้วค่อยกลับมา Energy พลังงานมี Energy นี้ด้วยค่ะต่อมาสามดาบ คิงเหรียญใครจะบอกว่าบางท่านตรงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับชาวราศีธาตุลมได้เมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือใครบางคนของคุณเป็นเมถุนตุลกุมหรืออีกในหนึ่งคือบางท่านเกี่ยวข้องกับราศีธาตุดินได้ด้วยกันพฤษภมังกรบางท่านเป็นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงาน vice versa กลับกันได้พวกคุณอาจจะเป็นลมดินหรือไฟหรือพวกเขาจะเป็นลมดินหรือไฟพลังงานตรงนี้นะคะ มีความขัดแย้งหรือมีความอ่า มีความ heartbroken อยู่ตรงนี้ในคู่รักบางท่านตรงนี้สูงมาก อืม มีพลังงานของความรู้สึกที่ใครบางคนแบบว่า มีใครทำให้อีกคนนึงอกหักเสียใจ มีปัญหาเกิดขึ้น มีความแตกหัก มีปัญหาที่เป็นลักษณะของการแบบว่า อย่างเช่นบางคู่มีการทะเลาะบางอย่างเกิดขึ้นมา บางคู่มีปัญหาบางอย่างที่จะต้องอ หักอกใครบางคน อยู่ตรงนี้ มีความเสียใจ มีความ เศร้า มีความผิดหวังอยู่ตรงนี้เกิดขึ้นสำหรับคู่รักบางท่าน Energy นี้พลังงานของบางคนยังรอ ยังรอพลังงานของใครกลับเข้ามาอยู่ ถึงแม้ว่าจะต้องมีการหายกันไปก่อนนะคะ พลังงาน Energy มีไพ่นี้ต่อมาด้วย ไพ่ของคุณมีหก หกถ้วยไปแล้ว ไพ่ของคุณมีหกถ้วยมาขยายหกถ้วยค่ะ Six of Cup มาขยายหกถ้วยอีก อืม เอาเข้าไป หกถ้วยเนี่ยบ่อยเหลือเกิน และไอ้พวกหกถ้วยเนี่ยเป็นรักอดีตแน่นอน ไพ่นี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นไพ่รักอดีต อืม ไพ่รักอดีต ไพ่รักวัยเด็ก ไพ่รักแบบว่า เป็นแบบพวกคู่ที่จะต้องมีช่วงเวลาของการแบบว่า หายกันไปก่อน ต่างคนต่างอยู่กันไป เป็นอดีตกันไป แล้วรอการกลับมาอะไรแบบนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ไพ่คุณมีไพ่นี้ด้วย พลังงานแบบนี้แปดถ้วย คู่รักบางท่านอย่างที่ใครบอก จะต้องมีการแยกจากหรือพรากกันก่อน แล้วค่อยกลับมา อืม แปลกมากเลยอะทำไมพลังงานแบบ energy พวกอดีต หรือพลังงานคู่รักที่พรากกันแล้วรอการกลับมา มันถึงมีอยู่แทรกอยู่ใน ใน ในหลายๆคลิปตลอดเวลาเลย energy ต่อมานี้มีไพ่นี้ด้วย คิงถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าและคิงถือเหรียญที่ขึ้นในวันนี้บอกตรงเลยนะคะ ผู้หญิงบางคนรอผู้ชายบางคนให้กลับมาให้เป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่ ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม ทำอะไรที่ถูกต้องกว่าเดิม มีวุฒิภาวะมากขึ้นกว่าเดิม หรือแบบ ทำอะไรดีๆมากขึ้นกว่าเดิม อะไรแบบนี้ เออ และรวมถึงผู้ชายบางท่านตรงนี้ที่ที่ผู้ชายบางคนอ่ะยังรอรักของใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆอย่างเช่นอาจจะบอกงี้คู่รักบางท่านไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงเท่านั้นคู่รักบางคนอ่ะเป็นพลังงานที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายได้พลังงานในคลิปวันนี้มี energy ของคู่รักที่เป็นผู้ชายผู้ชายด้วยอยู่ตรงนี้ เออ นะคะ มีคู่รักบางท่านที่เป็นพวกผู้ชายผู้ชายยังรอการกลับมาของใครบางคนอยู่ อืม energy นี้มีพลังงานนี้ด้วยสิบถ้วยใครมีความรู้สึกว่าไพ่ในวันนี้เลขสิบขึ้นมาสวยนะคือเป็นสิบเหรียญกับสิบถ้วยเพราะฉะนั้นคู่รัก twin flame บางท่านที่ลิงก์กันกับคลิปนี้มีพวกคู่รักที่มีความผูกพันกันสูงมากๆหรือเขาเรียกว่า ความรักความห่วงใยความหวังดีความรู้สึกที่ bonding หรือเหนียวแน่นอะมี มีสูงมากๆมีลึกมากๆสำหรับคู่บางคู่ไพ่ในกองไพ่ของคุณทั้งสองเซตคือ energy นี้ค่ะ ไพ่ในกองไพ่ของคุณทั้งสองทั้งสองเซตเป็นไพ่ใหญ่กับไพ่เล็ก เป็น Energy ใบนี้ เป็นไพ่เดียวกัน Hermit เป็น Hermit ทั้งคู่ เพราะฉะนั้น Energy เนี้ยหนึ่งพลังงานของคู่รักบางคู่ บางคนนะคะ คนเราอาจจะต้องผ่านเหมือนคล้ายๆกับช่วงเวลาอย่างเช่น ช่วงเวลาของการได้เป็นบทเรียนหรือได้เรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนจะมีเรื่องของลักษณะของ spiritual teacher มีคนง่วงแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาเอเดนไปแบบนอนหน่อย คือมันจะมีในลักษณะของคนที่บางครั้งกว่าจะได้ตื่นรู้ในความรักจะต้องมีบทเรียน มีในเรื่องของเขาเรียกว่าบทเรียนราคาแพงในความรักหรือเส้นทางแห่งรักที่มีในเรื่องของการที่เป็น lesson learn บทเรียนต่างๆ มาสอนในชีวิตรัก ให้บางคนได้ฉลาดมากขึ้นได้ตื่นรู้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะ เออ แล้วก็ต้องบอกว่า พลังงานบางท่านตรงเนี้ยบางครั้งคือรักอาจจะช้าด้วยนะคะ หรือใช้เวลาได้ อืม แล้วก็บางคนยังมีในช่วงเวลาที่แบบว่าเป็นพวกสันโดษเขาเรียกว่าพวกจังหวะแบบ alone time อ่ะ เออ มีบางคนที่มีช่วงเวลาของเขาเรียกว่า บางคนจะได้รู้สึกถึงความความเหงาความโดดเดี่ยว แบบที่แบบว่ารอใครบางคนอยู่อะไรแบบเนี้ย เออ มีแน่นอนด้วยไพ่อิทธิพลแบบนี้ ที่นี่ไพ่ของคุณในข้อความค่ะ I'm struggling to let go of the three D world. Negative thoughts gets us no result. แล้วก็มี I'm scared it's too risky. มีบางคนตรงเนี้ยบอกเลยนะ ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่ขึ้นซ้ำในคลิปที่ไข่เพิ่งอัดไปของ Soulmate ด้วย แปลกมาก มันมีพวกไพ่ซ้ำๆแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นไพ่นางฟ้า ไพ่ทาโร่ ไพ่ข้อความ แต่ละอย่างมีไพ่ซ้ำๆกัน ทีนี้ energy แบบนี้คือบางคนตรงนี้อ่ะต้องการจะสื่อถึงกันว่าพยายามอย่าคิดลบ คู่รักไหนที่มีปัญหาอะไรบางอย่างแบบว่ามีเรื่องลบๆเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับจะต้องพยายามอย่าคิดอะไรแย่ๆถึงกัน อย่าคิดอะไรลบๆต่อกัน เรื่องอะไรอย่างที่แบบมองข้ามไปได้ก็มองข้ามไปเลย ถึงแม้ว่ามันจะยาก แต่พยายามมองข้ามไป energy แบบนี้มีพวกคู่รักบางคู่ที่ดวงยังดวงยังแบบว่า ยังติดขัดอยู่มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ยังมีใครที่ยังรู้สึกติดขัดกับในเรื่องของความรักอยู่แน่ๆ ถ้ามีไพ่ struggling แบบนี้ อันนี้ไพ่นี้ด้วยก็คือการกลัว การกลัวหรือการเหมือนคล้ายๆกับบางคนที่รู้สึกว่าบางครั้งมันมีในเรื่องที่ทำให้ไม่ไม่มั่นใจ ไม่ปลอดภัย ไม่รู้จะทำยังไง กลัว หลายๆอย่างเลย อืม มามี almost done แล้วลูก เอเดนอยากจะออกมาแล้วอันนั้นนะนะอันนั้นนะนะ อืม อู้ เดี๋ยวมีคนเล่น ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย This is not what I want. We are heading to a wrong outcome. We both have to change. Our bond is divine and unbreakable. ไพ่เนี้ย มันจะลิงก์กับพวกไพ่บางอย่าง เช่น หก ถ้วย สิบ สิบ เหรียญ สิบ ถ้วย ไพ่พลังงาน หก ถ้วยซ้ำ ไพ่ energy บางอย่างที่เหมือนคล้ายอย่างที่ใครบอก มันมีคู่รักบางคู่ที่มี bonding หรือสายใยสายสัมพันธ์ที่ลึกมากๆ หรือการที่บางคนยังรอใครอย่างเหนียวแน่น หรือรักใครอย่างเหนียวแน่นนั่นเอง energy นี้มีไพ่นี้ Don't leave please. I know my actions disappointed you. I am ready to make amends. คือ energy แบบนี้มีคู่รักบางคู่ที่ไพ่แบบเนี้ยชัดมากๆตรงที่ คนบางคนต้องการจะสื่อมากๆเลยว่า เฮ้ยสถานการณ์ความรักที่มันเกิดขึ้นหรือมันกำลัง เดินดำเนินไปอ่ะ มันผิดนะ หรือหมายคล้ายๆกับว่าเรื่องราวความรักของเราทั้งคู่มัน <laughs> โอ้ยเดนเนอะ เรื่องราวความรักของเราทั้งคู่มัน มันควรจะเปลี่ยนหรือควรจะแก้ไข เพราะว่า we both have to change กับพลังงานนี้ที่เป็น ready to make amend ไพ่นี่หมายถึงการ change คือการเปลี่ยน amend คือการแก้ไขค่ะ เหมือนคล้ายๆเวลาที่หลายๆคนเวลาทำอย่างเช่นว่าใช้โปรแกรมหรือคอมพิวเตอร์ คุณจะเห็นคำว่าแบบ amend หรือ edit ใช่ปะ คือคือการแก้ไข change คือการเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันแย่อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแบบ เฮ้ย บางคนจะรู้สึกอย่างนี้คือ บางทีเราอาจจะทำผิดกับคุณนะ หรือบางทีคุณอาจจะทำผิดกับเรา หรือเราทั้งคู่ทำผิดต่อกัน หรือมีอะไรบางอย่างที่เราทั้งคู่ควรจะต้องแบบแก้ไขอ่ะ เออ มันมีคนที่พยายามจะสื่อแบบนี้ผ่านถึงผ่านใคร Almost done เลย Almost done เลย ไอเดนแบบ I'm tired I'm sleepy When mommy When mommy finish this <laughs> ดูไพ่ใบนี้นะคะ I'm going to contact you. I need to speak to you. ไพ่นี้คือไพ่ซ้ำที่ขึ้นมาแล้วในคลิป Soulmate ที่ไข่เพิ่งอัดไปเมื่อวานค่ะ ไพ่นี้ขึ้นมาซ้ำเพราะฉะนั้นในช่วงใกล้ๆ แล้วมีไพ่แบบนี้ซ้ำมีคนที่ต้องการจะสื่อสารหรือ contact ใคร และอยากจะจี้นี้ด้วย I feel insecure กับไพ่คุณมี I'm scared it's too risky พลังงานมันเป็นไปในทางเดียวกัน คือความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความรู้สึกกลัว ความรู้สึก บางทีมันมีสถานการณ์บางอย่างในความรักของบางท่านมันดูเสี่ยง บางคนเหมือนคล้ายๆกับ จะใช้ใครไม่อยากจะใช้คำว่า coward หรือความคลี่ขลาดหรือความอะไรแบบนั้น คือบางคนเรามีความกลัวหรือความไม่พร้อมที่ต่างกัน เออ energy แบบนี้มีใครบางคนที่รู้สึกสถานการณ์รัก หรือแม้กระทั่งการที่จะ action อะไรบางอย่างรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือรู้สึกแบบ มีความเสี่ยงสูงอะไรแบบนี้ อันนี้ไพ่มี energy นี้ค่ะ I'm going to give you an offer soon ไพ่มี I'm going to contact I'm going to give an offer พลังงานแบบนี้เห็นชัดมากว่ามีคนบางคนตรงนี้ที่พยายามที่อยากจะสื่อสารกัน อยากจะเสนอข้อเสนอบางอย่าง อยากจะต่อรองบางอย่าง อยากจะมีการสื่อสารหรือคุยหรือติดต่อกับใครบางคนอยู่ใน energy นี้ อืม ไพ่มันมี energy ที่เป็นพวกไพ่แบบหกถ้วยซ้ำอะพลังงานแบบนี้มีพวกพวกคู่รักบางคู่ที่รอการ reconcile อย่างแน่นอน เพราะไพ่คุณมี energy reconcile ขึ้นด้วยในไพ่นางฟ้า อืม แต่ไพ่มีบางท่านตรงนี้ที่รู้สึกว่าอยากจะต้องเหมือนคล้ายๆกับต้องเปลี่ยนแปลงหรือต้องแก้ไข กับสถานการณ์ความรักหรือแก้ไขการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรก็ตาม แล้วแต่ว่าแต่ละคู่รักมี story หรือมีเหตุการณ์ยังไงนะ ทีนี้ ไพ่นี้ไข่จะปิดท้ายให้นะคะ ไพ่มี energy นี้ Aiden almost done look It's the right time to take action going too fast slow down take your time พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า energy ตรงนี้เห็นได้ชัดว่าไพ่มันมีพลังงานลักษณะ energy ของคำว่า action เพราะฉะนั้นไพ่ในวันนี้มันมีพลังงานที่เป็นลักษณะของคนที่อยากจะติดต่อ อยากจะพูด อยากจะ offer อยากจะยื่นข้อเสนอบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือที่เกี่ยวกับการต่อรองอะไรบางอย่าง พลังงานตรงนี้มันมีไพ่ action ในไพ่ที่เป็น timing set oracle timing นี้ด้วยเพราะฉะนั้น มันเห็นเด่นชัดว่า energy ของคู่รักบางคนตรงนี้ มีพลังงานของบางท่านที่อยากจะ action บางอย่างกับการติดต่อกับการพูดคุย กับการยื่นข้อเสนอ กับการที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า make a deal บางอย่างต่อกัน รอดูไปเรื่อยๆนะคะ พลังงานตรงนี้ที่ไข่เห็นมาในช่วงหลังๆ ไพ่โดยเฉพาะ energy ที่เป็นไพ่หกถ้วยไข่เห็นมาหลายรอบแล้ว แล้วหกถ้วยแบบนี้เป็นรักที่เป็นพลังงานอดีตรอการกลับเข้ามาค่ะ energy นี้เป็นอีก energy หนึ่งของ Twin Flame ที่มีพวกรักต่างวัยกับรักอดีตที่รอการกลับมาอยู่ ขอให้หลายท่านโชคดี แล้วเดี๋ยวไข่เอาคลิปอื่นๆมาให้อีกรอติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นโปรไหนก็ตามหรือการสั่งจองวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่พร้อมเท่านั้น ถ้าคุณยังไม่พร้อมอย่าเพิ่ง add มาค่ะ ให้พร้อมก่อน ไม่ว่าจะเป็นใจพร้อมที่จะดูหรือใจพร้อมที่จะสั่งวอลเปเปอร์หรือพร้อมที่จะโอนจอง ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งให้พร้อมก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็ add มาไข่ เวลาใคร add มาไข่ไม่ได้ให้รอนานขนาดนั้น ยิ่งถ้าไข่แบบทำงานในโทรศัพท์อยู่ไข่จะตอบเร็วมาก แต่ถ้าบางทีคนที่บางที add มาแล้ว add มาในช่วงที่มันเป็นช่วง time zone ตอนดึกของอเมริกา ไข่ก็จะมาตื่นรับตอนเช้าไม่ต้องกังวลนะคะ หลายๆคนไม่ทราบว่าไข่อยู่ที่ไหน เพราะไข่ไม่ได้พูดมานานแล้ว แต่คนที่ติดตามไข่มาเป็นปีจะรู้ ไข่อยู่อเมริกานะคะ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าไข่อยู่ไทยหรือว่าอยู่ที่อื่นก็คือจะได้เข้าใจตรงกัน แต่ในเรื่องของการดูดวงไม่ต้องกังวล ไข่ดูดวงให้ทุกๆคนที่อยู่หลาย ๆ ที่ทั่วโลก ต้องต้องบอกตรงว่าลูกดวงของไข่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาจาก YouTube และที่สำคัญคือหลาย ๆ ท่านอยู่หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจองคิวไม่ต้องกังวล มันมีการจัดการได้แล้วก็มีแบบ step ของมันทุกคนไข่ดูให้ทุกคนได้หมดไม่ว่าคุณจะอยู่มุมมุมโลกไหนนะคะอ่ะโอเค วันนี้ไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ใหม่นะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ผมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ อ๋อ มีคนง่วงอ่ะ